สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะอยู่กันในเกม Minecraft ในเกม ใน เกมในแมปที่ชื่อว่า มินิเกม สุดมินิเกมที่โคตรจะปวดมหาปลัยมากมันเกรียนจริงๆนะทุกคน ก็คือเราก็อยู่กันในเลยก็อยู่ในมินิเกม สุดเกรียนนะที่เกรียนมาก มันเอาออกไปไม่ได้ได้ยังไง ทุบเลยไม่ได้เลยด้วยอ๋อทุบได้หรือไปไม่ได้เปลี่ยนโหมด ไม่ได้เปลี่ยนโหมด โหมด game mode A ไม่เปลี่ยน game mode จะได้ทุบอะไรไม่ได้ ตามกฎนะผมได้ไปอ่านกฎมาแล้ว ก็คือเขาให้เราอะ เล่นเล่นเล่นจนสามารถเข้าไปในนี้ได้เว้ย นั่นแหละ แล้วเราอะก็จะเอา สีแต่ละสีที่เราเล่นผ่านด่านมา นั่นแหละ เอาวางของไม่ได้เลย ใครชาร์จอะไรไม่รู้ G A M E Game Mode เคลียร์ที เอ้ย game mode สวาย ไม่งั้นมันวางไม่ได้อะ โอ้โหเอา คุณ เอ็น พี ซี อยากออกไปหาจังเลย จะออกไปไม่ได้ อืมแย่จุง เอ๊ะ มันเหยียบได้ไงวะ เอ๊ะเอ้า บล็อกล่องหนเหรอบ้านเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันน่าสงสัยละ อันนี้คือแมปที่ลองทำเองดูนะแต่ผมจำไม่ได้ก็ ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นละ บล็อกบาเรีย บาเรีย มองไม่เห็นเลย อืมช่างมันเถอะ ขอโยนทิ้งไป หาที่โยนทิ้งก่อน เดี๋ยวมันโกงเกินไป เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยมันอะไรอ่ะ นี่มันอะไรอลูมินาติเหรอ เอ้า เอ้า มีอะไรติดด้วย มัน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 ทำไมบล็อกมันลอยได้วะ เฮ้ย แสดงว่ามีบล็อกล่องหนอยู่โยนทิ้งไป งอโคตรเท่เลย ก็แสดงว่าน่าจะเป็นบล็อกล่องหนเลย ทำเองตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้กลับมาเล่นอีกเลย โอ้อะไรอะไรเต็มไปหมดแล้วก็ แต่ก็จะไม่ละเลยได้เกม ที่อ่ะ อึ๊บอือหืออือหืออือหื เขาให้เราเปิดแล้วเราก็เอาปุ่ม เพื่อไปเปิด ตรงนู้นนู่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 น นู่นต่อ สีฟ้าตรงสีฟ้านะ ถ้าจริงเราไม่ต้องเดินก็ได้นะ เดินข้างล่างก็ได้ อันไหนที่เราเข้าแล้วเราก็จะปิดประตูไปเลยจะได้ไม่ต้องงงไป อ๋อ มาโอ้นี้ง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เอ้าเราจะทำทำเมลแล้วเนี่ยเรา ช่างมันเถอะ เราโกงแค่แมปเดียวก็พอของเรา ผมก็ทำไม่เป็นหรอกเมื่อก่อนนะทำไม่เป็นเลยอ่ะ ทำแบบไม่เคยเป็นอ่ะเอ้ยเอาเอาปุ่มมานะเอาปุ่มมาเออ อืมนี่ดูก่อนค่อยเข้าอันไหนก่อน ค่อยเข้าอันไหนก่อน เออขอนึกก่อน เอาสีเหลืองก่อนถูกละ โอ้ลืมบ่อย ใช่เลย จะไม่โกงอะเมื่อกี้โกงอะตก เอาเฮ้ยเอา ไปได้ไงหัวติด หัวติดอ่ะ มาอย่างนี้เข้าได้ แล้วทำไมเราทำ มันไม่ตายหรอกแต่มันอาจจะหัวร้อนเนี่ยตอนนี้ จะทำให้หัวร้อนเจ้าบ้านี่ สร้างก็ยากเหมือนกัน มันยากเราก็ต้องเปิดไฟด้วยจะได้รู้ว่าตรงไหนเข้าแล้ว ตกอย่างง่ายๆ แปดเปอร์เซ็นต์ โอ๊ยจะไปกดย่อทำแมวเลยนะ เดี๋ยวแมว เฮ้ยอือหือ อือหือ อือหือเปิด ชึบชึบชึบประตู ถ้าจริงก็กระโดดไปฝั่งนู้น ฮะ เปิดได้เหรอวะ เปิดได้เก็บได้ มันเราจะไม่โกง เราจะไม่ดื้อรั้น เราจะไม่ดื้อ เดี๋ยวโดนเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปคลิปนี้ ให้มันยาวๆหน่อยค่อยๆไปครับค่อยๆไปคือผมสร้างง่ายมากเลยเนี่ยอะ ง่ายก็บ้าละ เฮ้ยแล้วผมมาวางปุ่มทำไมเนี่ย ตอนสร้างลืมไปว่ามาวางวางปุ่มไว้แล้วไม่ได้ทุบทิ้ง เฮ้ยอื้อหือ ยากจังเลย เออเปิดไฟเรียบร้อย ต่อไป ต่อไปเป็นสีน้ำเงินอันสุดท้ายละ แล้วก็จะเป็นสีม่วง ท้ายสุด สีน้ำเงินไม่ใช่ท้ายสุด เพราะท้ายสุดก็คือ สีม่วง ปัก สีม่วงจะยากหน่อย เพราะ คือผมจำได้ว่าผมสร้างไว้ก็คือให้หา สีพวกนี้เอง โอ้โห ง่ายไปไหน ถาม ชึบ โอ้ดูยังไงก็รู้ละ อะไร ไอ้เปรตอะทำไมมัน มันไปไม่ได้ สายน่าจะมีบาเรีย เอ๊ะเฮ้ย อ้าว เดี๋ยว มันมีกล่องใต้นี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยอะ ไม่ เอาไม่เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่เอาช่วยค่อยค่อยแน่ โอเค มองไม่ทัน นี่หลุมอะไร สีฟ้า อยากไปเอาตรงกล่องนั้นน่ะมันเอาง่ายมากเลยนะนั่นน่ะ ทำไมเอ๊ะ เนาะ เหลือง จริงด้วยสีม่วง กับสีส้ม เอาก็เจอหมดแล้วสิ แล้ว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  แล้วแล้วมันขาดสี ขาดสีเหลือง สีเหลืองไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เฮ้ยเอ้า เฮ้ย เดินตามทางวัดเดอะ วัดวัดวัด เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า เออ นี่เขาตั้งใจสร้างขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องใจสร้างขนาดนี้ ลืมเลย แล้วให้เราเอาไปใส่แต่ละสีใช่ไหมได้เลย เราจะต้องใส่แต่ละสีเลย เราใส่แต่ละสีไปเลย ใส่แต่ละสีปึ๊บ กระโดดข้ามมาเลยทีเดียวกันหรอนะ เราจะไปเร็วแล้ววะ ใส่ไปเลย สี สีแล้ววะ ลืมดู โอ้ยติด ติด เราอยู่ข้างนอก เราอยู่ข้างนอก ช่วยด้วย ช่วยด้วยอยู่ข้างใน ไม่อยากทับคิวเข้าไป ต้อง slash game mode เข้าไป ถึงจะเข้าได้ เฮ้ย ลืมไปเลยว่ามันไม่มีทางเข้า slash creative งั้นผมขอเอา สีใส่ให้หมดเลยละกันเนาะ ใส่ให้หมดทุกสีไปเลยใช้ครีเอทีฟและไหนๆก็ใช้ครีเอทีฟ สีอะไรวะสีแดงสีแดงจำได้ ไหนๆก็ครีเอทีฟละ เกียดเดิน มันไกล สีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีเขียว สีเขียวนี่ง่ายง่ายอยู่ แล้วก็สีม่วงวางไว้ตรงไหนดี ง่ายสุดเลยอะ ก็ก็ก็ โอ้ยสับตา โอเค เสร็จภารกิจแล้ว map เย่ปิดประตูให้หมดเลยโอ้ย ทำเองเล่นเองก็ง่ายอยู่ แต่ลืมไปแล้วว่ามีกลไกอะไรบ้าง ไม่มีอะไรแล้วล่ะ เย่วู้ฮู้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว จะไม่ระเบิดแบบตัวเองทิ้ง เดี๋ยวผมจะลองนะ เดี๋ยวถ้าลองให้น้องเล่นดูบ้าง ถ้าน้องกลับมานะจะให้น้องลองเล่นดู นี่แหละ แล้วก็จะเป็นคนคอยดูให้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าผ่านก็อย่าลืมกด หนึ่งแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย <laughs> นะ ถ้าใครคิดว่าผ่านก็กดหนึ่งเลย ใครคิดว่าไม่ผ่านก็กดสอง ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด subscribe ด้วย ใครอยากได้ map ก็ถ้าใครอยากได้ก็ คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวจะทำคลิปแจก map ฮ่า เย้ ได้ map ฟรีไม่ต้องทำเองโว้ยไม่ต้องเติมเว้ย แต่ว่า ทำไมเราต้องเอาของมาใส่ในนี้ด้วย เอ้ยช่างมันเถอะสงสัยเราน่าจะบ้า ก็เลยเอาของมาใส่ในนี้ เออแล้วใครเขาเอาของใส่ในลาวาวะ ก็มีแค่เราคนเดียวนั่นแหละ แหมบ้าแน่ๆเลยโอ้ยไม่เอาไม่เอาจะตก map ไม่เอา เอาไม่อยากตก map แล้วตัวส้มเลยเห็นไหมเนี่ย ไอตูด โอเคไม่มีแล้วละเอาตัวติดติดติดไอ้หยา แล้วที่เห็นว่ามันหายก็คือน่าจะเป็นบาเรียที่ผมเอามาวางไว้ ใช่ไหม โอ้โหสีแดงชัดเจน <laughs> อะไรติดวะ ติด ติด รู้ไหมว่ากลไกนี้ผมทำได้ยังไง ผมก็ใช้ command block ด้วย command block มันอยู่ใต้ดิน ใช้ command block มันอยู่ใต้ดิน game mode เดี๋ยวจะพิมพ์เดี๋ยวจะเสกไอ้นี่มาให้ดูเลย ขอเสกไอ้ เอ่อ command block ก่อน ปึ๊บ ตอนนี้ ได้ละนี่ นี่ดูเต็มเลย โอ้โหวางมาเยอะเลย ก็คือว่าลืมวางตรงนี้ไง
เหี้ยยุงแม่งกัด
ก็ยุงกัดไง ยุงกัดเจ็บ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  โอ๊ย มันก็ต้องคันสิ เออ ต่อป่านนี้แล้วยังไม่รู้อีกว่าโดนยุงกัดแล้วมันคันน่ะ แล้วดูสิ map ขนาดใหญ่มาก ถ้าอยากได้ map ก็บอกมาได้เลยได้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะทำแจก map ให้ดูเลยแจก map นะแจก map ด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะแจกว่าผมอะ จะหาเพชรแจกให้หรือเปล่าแล้วผมก็ จะลองทำลองทำดูนะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ถ้าอยากได้ลิงก์มาผมแล้วก็บอกผมมาได้เลย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า บายไม่มีอะไรทำแล้ว